สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเคารพทุกท่านครับงวดที่แล้วครับ16 พฤษภาคมเราก็หลุดครับ ต้องขออภัยด้วยนะหลุดทำมา4งวดครับหลุดงวดที่5ติดต่อกันแล้วหลุดนะหลุดงวดที่5แต่4งวดเราก็สำเร็จไปแล้วนะครับ มาดูงวด วันที่1มิถุนายนนะจะแก้ใหม่ได้ไหมนะ ลองดูมันอาจจะเว้นไปงวดหนึ่งงวดที่ผ่านมา เรามาดูงวดนี้ครับหลังจากที่ใส่สถิติล่าสุดไปแล้วนะครับ เราก็ได้ตัวเลขดังนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูตัวเลขเต็มๆเช่นเดิมครับในงวดนี้อาจารย์ยังใช้แนวการวิเคราะห์ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ช่วยนะครับ ใช้โปรแกรมวิเคราะห์สูตรโดยใช้ตัวเลขวินกระทบชน6ตัว นะวินกระทบชน6ตัว เพราะฉะนั้น6ตัวเข้า3ตัวบนหรือ2ตัวล่างนี่มันง่ายมากเพราะมันมีตัวเลขตั้ง6ตัวนะ เพราะฉะนั้นสูตรที่ถูกมันก็เยอะถึงใช้คอมพิวเตอร์นะครับมาช่วยก็ทั้งหมด100สูตรแล้วครับมาเทียบชนกันเพื่อหาเปอร์เซ็นต์มากที่สุดจากมากไปหาน้อยได้ตัวเลขดังนี้ครับ เรียงตามนี้เลยนะครับ158 158อันนี้คือ3ลำดับแรกนะครับ158029อันนี้คือชุดใหญ่ครับวางไว้อยู่ในไลน์กรุ๊ปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าวิธีเข้าไปดูในไลน์กรุ๊ปแผ่นนี้ไปเข้าไปได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฟันธงครับ1มิถุนายนอาจารย์ขอ ไอ้นี้ก็คือฟันธงตามสูตรนะสถิติของคอมพิวเตอร์คำนวณ แต่ตอนท้ายนี่อาจารย์จะมีพิเศษนิดหนึ่งก็คือจะมีตัวเลขธูปของอาจารย์แคสซ่าเข้ามาเทียบชนด้วย นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง ถ้าตามสถิติคอมพิวเตอร์คำนวณแล้วเราจะได้เป็นเลข158029ตามนี้ครับ15 18 10 12 19ชุดนี้เน้น15 18 12ครับ ชุดรองลงมาก็จะเป็น58 50 52 59ชุดนี้จะเน้น58กับ50แล้วท้ายสุดตัวรองครับ80 82 02นะครับ อันนี้ก็คือ ตามแนวสถิตินะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าตัวนี้ ดูอีกสักครั้งครับเดี๋ยวจะแคปหน้าจอไว้สัก30วิแล้วกันนะครับแล้วอาจารย์จะเคลื่อนย้ายเข้าไปที่ แผ่นกระดาษเดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์กันดู โอเคครับ ผลการได้เป็นตรงนี้ครับอาจารย์ตัดมา3ตัว158นะครับ15 18 58ถ้าเป็นตัวเลขเต็มๆนะครับอาจารย์จะจดให้ ตัวนี้ก็คือ158029 เรียงตามลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ชนกันมากที่สุดจะเป็นเลข158นี่นะครับ แต่เผอิญเมื่อวานนี้อาจารย์แคทซ่าจุดธูปนะครับธูปหวย นะได้เป็นเลข408ครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่ชนกันจะมีเลข0กับเลข8ขอเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือตามแนวทางการวิเคราะห์เมื่อเทียบชนกัน2อาจารย์แล้ว เราจะได้เป็นตัวเลขดังนี้ครับ8ขอเป็น150แล้วกันครับ8150 1 5 0 4ตัวครับ จัดเลยนะครับ81 85 80 15 10แล้วก็50ครับ6ชุดนี้แหละครับ โอเคไหมครับ1มิถุนายนครับ81 85 80 15 10 50ครับ โอเคครับ ถ้าอยากดูออมสินนะครับเข้าไปได้นะครับที่ Line ID นะครับ Line ID KTV 999 ครับก็เขียนขอเข้ากลุ่มครับฟรีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ